งวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดนาฬิกาปลุกเสียงดังแกล้งแกล้งฝืนทำงานอย่างนับเงิน
เธอรู้วิธีการดูแลร่างกายแล้วก็ระบบสืบพันธุ์ไหมอะ
รู้สิ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีดำรงและรักษาประสิทธิภาพของระบบสืบพันธุ์
รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และลดอาหารที่มีไขมันสูงและเพิ่มอาหารที่มีกากใยสูงเช่นผักผลไม้
โอ๊ย ออกกำลังกายมา1 นาทีแล้วขี้เกียจแล้วอะ
ควรออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ครั้งละ 30 นาที เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและสร้างเสริมระบบไหลเวียนโลหิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอนหลับพักผ่อนอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง เพื่อทำให้จิตใจผ่องใสและหางานอดิเรกทำ เช่นนั่งสมาธิหรือฟังเพลง
สาวันนี้เรามากินเบียร์กันปะ
โหไม่เอาอ่ะ ควรงดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์จะทำให้ฮอร์โมนและสมรรถภาพทางเพศชายลดลงค่ะ เราเลยเลือกที่จะกินน้ำเปล่าค่ะ
ขอยืมผ้าเช็ดตัวกับเสื้อผ้าหน่อยดิ
ไม่ควรใช้ผ้าเช็ดตัวและเครื่องนุ่งห่มร่วมกับผู้อื่น และควรทำความสะอาดร่างกายอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง และไม่ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นจนเกินไปค่ะ
Feeling freaky deaky, you're on your way to see me. Got the mirror. I've been feeling freaky deaky, you're on your way to see me. Got the mirror on the ceiling, you're in the mood to please me. I've been feeling freaky deaky, you're on your way to see me. Got the mirror on the ceiling, you're in the mood to please me. Yeah. I've been feeling freaky deaky, you're on your way to see me. Got the mirror on the ceiling, you're in the mood to please me. I've been feeling freaky deaky, you're on your way to see me. Got the mirror on the ceiling.
ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร เพราะอาจทำให้ติดเชื้อทางเพศและติดเชื้อเอดส์หรือหากมีเพศสัมพันธ์ควรสวมใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งค่ะ
เธอช่วงเนี้ยฉันรู้สึกไม่ดีกับตรงนั้นเลยอะแล้วก็ประจำเดือนฉันมาผิดปกติด้วย
ถ้าเกิดมีความผิดปกติเกี่ยวกับอวัยวะเพศก็ควรไปปรึกษาแพทย์ ถ้ามีวันนั้นของเดือนก็จะเกิดการสูญเสียของเลือดมากก็ควรไปกินอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงก็เช่นพวกตับแล้วก็เนื้อสัตว์
และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการดูแลและสร้างเสริมระบบสืบพันธุ์ อวัยวะเพศไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว ควรดูแลตั้งแต่วันนี้เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีขึ้นและมั่นใจ
งานอยากนับเงินแสนเลี้ยงลูกเมียเลี้ยงมัมเลี้ยงแดดชีวิตวัยรุ่นแม้มันข้นแค้นเกเรได้ต้องมีแบบแผนเฮียได้ดีนี่แหละคือแชมป์ขอ